สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แฮร์พีชปิดผมบางครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับแปดเซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับสิบสามเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงเลยนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงเลยนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบาง ด้านบนบริเวณกว้างไม่มากนะครับ หรือว่าบริเวณแสกอะไรประมาณนี้นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการติดในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ กิฟจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสามตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ว่าจะให้เย็บกิฟเพิ่มตรงไหนนะครับ ติดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ จะได้แบบว่าแสกสวยๆเนียนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ ให้ดูก่อนหนีบนะครับ นี่ ติดออกมาแล้วจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เนียนๆสวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนลอน ดัดเคมีได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันเลยนะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเรียบร้อยแล้วนะครับ แสกแบบสวยๆเนียนๆเลยนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ รุ่นนี้ ความกว้างของแผ่นงานนะครับแปดเซนติเมตรนะครับ ความลึกของแผ่นงานนะครับ สิบสามเซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมได้หนีบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ รุ่นนี้สามารถมัดรวบได้นะครับ สามารถมัดรวบได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทัดหูก็ได้นะครับ ปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ จะเป็นแผ่นงานผมแท้นะครับ ผมให้ดูรอยต่อของผมไม่จะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีและช่องอาตี๋วิกผมนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ